สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เวียร์ถึงกับสะดุ้ง เปิดของขวัญแฟนคลับที่มอบให้เบลล่าราณีหลังเลิกกับเวียร์ ศุกลวัฒน์ ต้องบอกว่าประทับใจสุดๆ เมื่อล่าสุดเราจะพาทุกท่านมาเปิดของขวัญแฟนคลับที่มอบให้เบลล่าราณีหลังเลิกกับเวียร์ ศุกลวัฒน์ทำโซเชียลน้ำตาซึม ต้องบอกว่าแฟนคลับต่างผิดหวังกันทั้งประเทศ เมื่อพระเอกหนุ่มหน้าเข้มอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์เบลล่าราณีได้ยุติความสัมพันธ์ ปิดฉากรักหลังคบหาดูใจกันมานานกว่า เก้า ปี โดยเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ครั้งแรก ถึงเรื่องราวปิดฉากความสัมพันธ์ดังกล่าวว่า รัก เก้า ปีของตนเองกับนางเอกสาวเบลล่าราณี ถือว่ามันเป็นอะไรที่ wonderful มาก ดีที่สุดแล้วครับ ไม่ทำใจอะไรหรอก อย่างที่บอกไปแล้วว่า เรารู้ เราปรึกษากันตลอด เราคุยกันมานานครับ ไม่มีครับ ไม่มีมือที่สาม และในเวลาต่อมาเหล่าแฟนคลับเบลล่าก็ได้จัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้เธอ โดยเบลล่าราณีก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า เบลพูดไม่ออกเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ สำหรับเซอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้าที่เซอร์ไพรส์มาก มากันเป็นคอนเทนเนอร์ขนมาบนรถหกล้อ เอาสิ เต้าบ้าของเบลล่าเขาไม่ธรรมดาจริงๆ ประทับใจทุก detail เพราะเห็นเลยว่าทุกคนต้องเตรียมกันมานานมาก และมีตรวจ เอ ที เค กันก่อนด้วย เบลล่าบูมน่ารักมาก เค้กมีชื่อบ้านแฟนคลับทุกบ้าน เทียนสุดปัง ของขวัญก็ของจริงทุกกล่อง นอกนั้นยังมีเซอร์ไพรส์ของขวัญในของขวัญในของขวัญอีกที ขอบคุณที่ให้ใจเบลมากขนาดนี้นะคะ เบลรักทุกคนมาก ประทับใจมาก ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้เสมอนะคะ เบลมีความสุขเท่าโลกเลย แฮชแท็ก Happy Bella Day สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องบอกว่าประทับใจสุดๆ เมื่อล่าสุดเราจะพาทุกท่านมาเปิดของขวัญแฟนคลับที่มอบให้เบลล่าราณี หลังเลิกกับเวียร์ ศุกลวัฒน์ทำโซเชียลน้ำตาซึม โดยทางด้านอินสตาแกรมของแฟนคลับเบลล่าราณี ก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ปีนี้พวกเราให้รองเท้าเป็นของขวัญวันเกิด ให้ยิ้มหวานเพื่อให้ยิ้มหวานได้รู้ว่ารองเท้าคู่นี้ ไว้ใช้แทนความหมาย ไม่ว่าเบลล่าคนสวยจะก้าวไปทางไหน อยากบอกให้รู้ว่าพวกเราห่วงใย และจะคอยเป็นพลังในการเดินทางทุกๆก้าว กำลังใจอยู่ตรงนี้เสมอนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ